ในกรณีที่นะครับเราต้องใช้ Google Meet เนี่ยแล้วเรียนเข้ามาเป็นร้อยคนนะครับ นะเราต้องกดยอมรับตลอดเลยเนี่ยครับบางทีมันก็ น่าเบื่อเหมือนกันนะครับ เพราะนั้น เรามีตัวช่วย ชื่อว่า Meet นะครับ นี่ Meet Auto Admit นะครับ Meet Auto Admit เนี่ยเป็นส่วนขยายใน Google Chrome แล้วก็คลิกเลยครับ แล้วก็เพิ่มใน Chrome ครับ กดเพิ่มส่วนขยาย ตอนนี้นะครับ ส่วนขยายก็จะถูกครับ ลงในเครื่องเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็ ลองมาดูในส่วนขยายตรงนี้ แล้วก็เลือกที่ การจัดการส่วนขยายครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ทำงาน แล้วดูรายละเอียด เว็บไซต์ทั้งหมด นะครับ อันนี้นำส่วนขยายออก นะ อันนี้แสดงว่าตอนนี้เข้าไปอยู่ในนะครับ Google Chrome เรียบร้อยแล้ว เราก็เลือกการตั้งค่าเลยครับ นะ เลือกตัวเลือกครับ ตัวเลือก ทีนี้ตรงนี้นะครับ นะ เราต้อง มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเกิดว่า ใน Google Chrome เราเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไม่มีปัญหา ถ้าเป็นภาษาไทยเราต้องพิมพ์ตรงนี้ครับว่ายอมรับ แล้ว View on ก็พิมพ์คำว่า ดู ทั้งหมด Admit on ก็พิมพ์เป็นว่า ยอมรับ ทั้งหมดครับ เสร็จแล้วเราก็ ปิดไปครับ นะตรงนี้ดูอีกทีครับ นี่เข้าไปที่3จุดหลังๆนะครับ แล้วคลิกว่าตัวเลือก ครับ เห็นไหมให้พิมพ์เป็นภาษาไทยให้หมดครับ เสร็จแล้วเราก็ ปิด ส่วนขยาย แล้วกลับมา หน้าเดิมครับ ทีนี้ เราก็ นำครับ นี่เข้ามาเลยนะครับลิงก์ ซึ่งเราทำครั้งเดียวเห็นไหมครับ นะ แล้วเราก็มาวาง นะครับ อันนี้ เปิดอีกกล้องหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเข้าร่วมก่อน นะครับเพื่อไปเช็คกล้อง เพราะว่าอันนี้ ใช้ นะครับ หลาย แล้วต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ ว่า อันนี้วิดีโอครับ ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ว่าเป็น HD นะครับที่ใช้งาน เพราะใช้หลาย user ครับตอนนี้ นะ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ นะ เราก็ให้นักเรียนครับเพราะว่าเราใส่นะครับในไลน์นักเรียนไปเรียบร้อยเลยนะครับเห็นไหมครับนักเรียนก็มีอันเดียว นะแล้วเราก็ให้นักเรียนครับกดอันเดิมนะครับ กดอันเดิมเลย เข้าอันเดิมนะครับเห็นไหม แล้วขอเข้าร่วมนักเรียนก็ขอเข้าร่วมครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่า เราไม่ต้องกดยอมรับเลย เพราะเราใช้นะครับ ไอ้ Meet Auto Admit เดี๋ยวผมขอปิด เครื่องนี้ก่อนครับ จะได้เสียงไม่รบกวนกัน นะครับเห็นไหมว่า เราใช้ แบบ ลิงก์ครั้งเดียวนะครับสามารถใช้ได้ตลอดเลย แล้วก็ สังเกตดู นักเรียนที่เข้ามา ก็เราไม่ต้องกดยอมรับเลยครับเพราะว่ามีส่วนขยายชื่อว่า Meet Auto Admit นี่เข้ามาครับ นะอันนี้ก็ง่ายครับนักเรียนเข้ามา 200-300 คน เราก็ให้เข้ามาได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องมากด ครับยอมรับเลย ทีนี้มาดูอีกเรื่องครับคือไวท์บอร์ด นี่ครับ ไวท์บอร์ดนี่มันจะล้อกับ Google Drive นะครับมันจะเก็บไว้ใน Google Drive เดี๋ยวให้ดู สมมุติในกรณีที่คุณครูอยากจะสอน นะครับเราก็กดเลย นะครับแล้วก็เลือกนะครับ เริ่มไวท์บอร์ดใหม่อันนี้สำหรับคนที่มีไวท์บอร์ดแล้ว อันนี้เราไม่มีแล้วกดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีหน้าไวท์บอร์ดขึ้นมา เพื่อทำการสอนครับ แล้วเครื่องมือก็ไม่ยากครับเครื่องมือง่ายๆนะครับเราสามารถขยายเต็มจอได้ สามารถบันทึกได้ อันดับแรกเรามาลองเปลี่ยนชื่อนี้ครับนี่ตัวนี้มีชื่อบันทึกไว้ เราลองเปลี่ยนเลยว่า เป็นภาษาไทยเลย ทดสอบ นี่ แล้วเราก็ตกลง นะครับชื่อก็เปลี่ยนแล้ว แล้วก็ ไวท์บอร์ดตัวนี้ครับมันจะ save ถูก save ลงใน Google Drive ซึ่งเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู นะครับนี่ ที่อันนี้ก็คือปากกาครับ นะมีให้เลือกสีมีเลือกแบบ นะว่าใช้แบบไหนสีไหนลองสีแดง แล้วเลือกแบบนี้นะครับลองวาดดูนี่ครับนี่ นะส่วนตัวนี้เป็นยางลบครับ เราสามารถลบได้ นะ ส่วนนี้เป็นลูกศรในการชี้นะครับ ชี้ต่างๆอันนี้เป็นนะครับโน้ต คลิกเข้าไปและสามารถพิมพ์ได้ เราสามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังได้ ก็บันทึก ก็จะถูกเข้าไปนี้นะครับโน้ตนี่ สามารถย้ายได้ เอียง นะครับ แล้วเลือกนะครับว่าจะทำสำเนาไปอันต่อไปสมมติทำสำเนาเห็นไหมครับ ก็จะเป็นอันต่อไปได้นี่นะครับ ส่วนตัวนี้รูปภาพครับเราสามารถ อัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์เรา ครับลองดู อัปโหลดขึ้นมาแล้ว นี่ครับ สามารถย่อ ขยายไปวาง อันนี้ก็เป็นแบบไวท์บอร์ดอันนี้ก็เป็นวาดวงกลมวาดสี่เหลี่ยมวาดสามเหลี่ยม นะครับ วงกลมนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่สี นี่ครับ ส่วนตัวนี้เป็นการใส่ตัวอักษรครับ นะ ก็พิมพ์เข้าไป นะครับ เลือกตัวอักษร นี่ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น ซูมขยายซูมเข้าซูมออก อันนี้เป็น นะครับเลิกทำ undo redo นะครับพวกนี้ นะ อันนี้คือเป็นการสร้างหน้าต่อไปนะครับ ตรงนี้เราสามารถสร้างหน้าต่อไปได้ นะครับอันนี้ตอนนี้มี2หน้าแล้ว นะ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเลเซอร์ เราสามารถที่จะ ทำตอนนักเรียนเนี่ยครับ มันจะเป็นหางกระจายไปอย่างนี้ครับ แล้วก็จางไป นะครับ นะ สมมติว่าพอเราทำเรียบร้อยแล้วตรงนี้ นะครับ นี่ พร้อมที่เข้าร่วมไหมนำเสนอที่ประชุมนี่ครับเราสามารถเอาไปนำเสนอที่ประชุมก็ได้เลย นะ แล้วก็ตรงนี้สามเหลี่ยมไอ้จุด3จุดน้อยๆนี้ สามารถเปลี่ยนชื่อดาวน์โหลดเป็น PDF นี่ นำออกบันทึกเป็นเฟรมรูปภาพหรือทำสำเนา นะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ นะ เอาละครับทีนี้ ผมจะลองปิด นะปิดไอ้นี่ดู นะครับ นะแล้วก็ ปิดไวท์บอร์ดตรงนี้ แล้วก็ลองเปิดแท็บใหม่ และทีนี้เราจะมาเข้าดูที่ Google Drive ครับ ตอนแรก เราดูที่ Meet ใช่ไหมครับ ทีนี้งานนะครับจะถูกเก็บใน Google Drive นะชื่อว่าทดสอบเห็นไหมครับ นี่ เราสามารถเปิดขึ้นได้เลย นี่ครับ สามารถเปิดขึ้นได้เลย เห็นไหมครับ เพราะนั้น ถ้าเรามี นะไอ้ <coughs> Gmail เนี่ย เราสามารถมี Google Drive ก็ได้ นะครับ แล้วเราสามารถที่จะสร้าง Google Site ก็ได้ นะครับ เพิ่มเติม นี่ครับ เห็นไหม สามารถสร้างไซต์ฟรีได้ พื้นที่เราได้ 15 จิกฟรีๆเลยครับ เห็นไหมครับ นะทีนี้ เอาละ ถ้าเราสมมติว่าเรา มาวันอื่น วันรุ่งขึ้น เราอยากจะสอนต่อ เราเปิดที่ไวท์บอร์ด แล้วเราก็เห็นไหมครับ จะมีบอกว่าเลือกจากไดร์ แต่ตรงนี้จะมีอยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกจากไดร์ดู ครับ นี่มันก็จะมีแล้วก็คลิกเปิด งานเดิมแล้วก็จะเปิดขึ้นมาแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ ไวท์บอร์ดนะครับ ในการสอนนักเรียน โดยครูสามารถทำ แล้วก็มาสอนนักเรียนนี้ได้เลยนะครับ